มนุษย์มีเรื่องเล่าที่ไปสัมพันธ์กับความเป็นมาของกลุ่มคนตัวเอง จริงไม่จริงไม่รู้ แล้วไอ้สิ่งเนี้ยในสมัยแรกเนี่ยมันถูกเรียกว่าตำนาน
อืม
แต่พอปั๊บหนึ่งตำนานตอนนี้มันมองว่าเป็นเรื่องของความบันเทิง ก็เอาไปมีละคร แต่ความจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการให้ความบันเทิง ซึ่งเป็นมุขปาฐะก่อนที่มันจะมีลายลักษณ์อักษรเนี่ยตำนานยังทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างในสังคมนั้น บางครั้งเรื่องราวในตำนานกลายเป็นชื่อบ้านนามเมือง หรือมันมีนัยยะในการอบรมบางอย่างด้วยตำนานกับประวัติศาสตร์เนี่ยจริง ๆ มันมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่มันมีจุดที่ต่างกันก็คือว่าตำนานเนี่ยมักจะไม่มีการขึ้นต้นเวลาที่แน่นอน วิธีการเริ่มต้นเล่าเรื่องตำนานเนี่ยมันจึงคล้ายๆกับนิทาน เช่น ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แต่ประเด็นคือถ้าเป็นประวัติศาสตร์
อืม
ประวัติศาสตร์จะมีไทม์ไลน์ที่แน่นอน แต่ตำนานจะคล้ายๆกับเป็นนิทาน จะมีความเป็นนามธรรมบางอย่าง แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่บางครั้งอาจจะเป็นจินตนาการเหมือน fairyland แบบนี้ แต่จุดร่วมกันของประวัติศาสตร์และตำนานคือคนในสังคมนั้นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง